เอ็นก็จะบอกว่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกท่าน
เอฟซี ก็จะเม้นมาว่าป้าคนนี้นะคนนี้นะอะไรประมาณนี้
มามามากินข้าว
แม่ดาเอาถุงขนมออก
ไล่จะติ๊กต็อกน่าเบื่อเนาะ
เอาถุงขนมออกเนาะ
อาสร้างวาทยองสั่นได้ แล้วเอไอจับได้
เอาถุงขนมออกเสีย
ว่า
ห้ามพูดว่าน่าเบื่อจะโดน
อ๋อ เนี่ยคือว่าวสัน
ไม่ก็ โอ้
ตอนนี้ว่าวใส่กล้องซ้ำบัดนี้
ปวดโคแล้วเท่าเนี่ยเนาะ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็จริงๆไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะทุกคนแต่ว่าพอไลฟ์ TikTok แล้วเราจะเหมือนแต่งหน้า
โอ้ขนมเค้กยังไม่อยู่
ป้าแกเฮ็ดเพาะกับมี่ไร
แต่ให้เพาะ
จ้า
ยังมีเห็ดเพาะอยู่บ่จ้ะเนี่ย
มันก็มี่นั่นแหละ
เห็ดเพาะอาสู
กินได้
ทักทายทุกคนนะคะกระติบข้าวเราก็ใหญ่มากนะคะทุกคนข้าวเหนียวเรานะคะเรามีเพื่อนกินเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้ย กินแต่พืชแต่พืชแต่เต่า ด่าลุงเลยว่าฉันว่าเดียวดายว่าจัดการอยู่ มันจะขมนิดนึงนะคะ มันจะขมนิดนึงแต่มันจะอร่อย พักใจพักใจ
ผมเยอะเลยแล้ว แต่ว่าอร่อย
โอ้ ขมหลายดีอยู่
อ่าหลาย
จะกินขนม
มัน
แล้ว
หมดซองเลยเลยอ่ะ
ขมหน่อยได้ขมหลาย
ย่า
ผมหลาย
จ้า
กินขนมหมดซองเลยเหรอเมื่อกี้
ยัง
นี่แหละ
เอาเข้าถุงไว้แล้ว
น้องดาวบ่าวอุดรโอ้ยน้อง
กินไหม
กินเลยดิมันมะม่วงกิน
ดาวน้องดาวบ่าวช่อง
ผมแช่ตู้เย็นที่ทำไมนะ
ช่องอะไรเนี่ย ช่องเมียเหรอ
ขนม
ทำไมเป็นช็อกโกแลต
ทำงานค่ะทำงาน
ไม่รู้ยากกินรส
เป็นจะปูฝ้ายอืม
ไปเปิดใหม่รถ
กินข้าวป้นนั่น ป้นปลา
เนื้อตัวนี้ ไปเปิดใหม่
ป้นปลาทูกับผักใจ
เหลือแค่หนึ่งแก้ว
หวานเป็นลมขมเป็นยา
หนูกินหมดซองแล้วเหรอ
อ่ะเขาคือสดมันท้องเลยนะ
จ้าจ้าจะทำ เอามาก่อนเอามาก่อนแป้มาก่อน แล้วก็ไปซื้อ เครื่องมาทำก๋วยเตี๋ยวเด้อ
บ่
วันไหนวันนี้เหรอ
ไป
อืมมีอะไรขาดมั่ง
โอเคหมดเลย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
หมดก็ไปซื้อไงไปซื้อแล้วก็
ไปพร้อมป้านี่แหละ
จะทำ
แล้วเราค่อยไปธุระด้วย
จะทำวันนี้หรือพรุ่งนี้ล่ะ
แล้วแต่หนู
พร้อมหรือยังทำพรุ่งนี้ไหม
พร้อมเสมอ
ทำพรุ่งนี้แหละวันนี้ก็เตรียมเครื่อง
อ่าเตรียมเครื่อง
วันที่ห้า เขาเหมาก๋วยเตี๋ยวพันหนึ่ง
อ่าไม่ต้องพูดราคาเขาแล้วจะกล่อง ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวมอบให้
แค่ว่าเราจะไป
วันเกิด
มา
ตลาด
มาดาม
นั่งกินพี่
อะไร
ก็
นะ คือดังละแยกวงมาด้วยนี่ มานั่งกินน้ำเดียวพี่นะ
โอ้
แกงเห็ดเพาะทุกคน
ก็ละเอิญมากินให้เผื่อแต่นะ
จะเดินทาง
ดังเลยแยกวงแล้วเจ้าเนาะ
อ๋อ คอยนั่งคางพญาพ่นกันเดี๋ยวเอฟซีว่าอยากเห็นพญาพ่นเหรอวะ
เอ๊ะของใครยังไม่ได้ถ่าย
แมน
นั่งนี่ละนั่งละละ
นั่งเขานั่งคางกันสิเห็นใช่ปะ
นั่งนั่งนั่งคนระหว่างนี่แหละมันจะได้เข้าสอง
ฮะ
มันจะได้เข้าสอง
มันบ่เห็นติล่ะ
มีเห็นบ่
เออก็บ่เห็นพญาพ่นได้กล่องข่อยเป็นกล่องทั้งตั้ง
โอ้ อ่าเขาไปเห็นลุง
ไม่เห็น
เรากินข้าวน้ำ
บัดนี้อ่ะเบิ้
มีการ
ผัวเหรอวะ
งก่อน
เปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนี้ก็ยาก
เศรษฐีใบเดียวค่ะ
ไม่เห็นป้าก็ลงเลย
เอามีคนถามข่อยเนาะ
ยังไม่
อันว่าไปเยี่ยมผัวบ่ว่าสันว่าเขาก็นอนน้ำผัวเขาซุมืออยู่
<laughs> ลุงกล้องมันโอม
แต่ว่าบ่อยทายให้เบิ่ง
กระเป๋ามันค่ะ
ฮะ
เราก็เป็นมุมนะคะ
เล่นหน้าตาแท้คอยระบาด
ลุงโซหน่อยกินผักโซ
เอฟ
เอฟ ซี หน่อย
ง่ายไรมองไรเอฟเฟกต์ไปเฮียแล้ว
โอ้ยขมอีหลีเนาะบัดนี้
ฮะ
อ่ะ
บ่ได้ขมป่านนั่นข่อยกิน
ขมนั่นแหล้วมันเป็นยาน่ะ
มันไม่ได้โค้งมา
แล้ว
ยา
ได้
สวัสดีครับทุกท่านที่
มันแซ่บได้
เออย่าแล้ว
รับชมมนโอม Channel นะ
ขม
ย่าเจ้าบ่กินมะมะระบ่ซะ
กินอยู่ค่ะแต่ว่ากินหลายไม่ได้
ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับหลังจากที่ตกมาตั้งแต่ช่วงหกโมงจนถึงแปดโมงนะก็
แต่ว่าหมากมันเขากินไม่ได้แต่ว่าใบเขากินได้อยู่ อืม
คุณช่างไปส่งน้องๆที่โรงเรียนกลับมาก็
แต่ว่าข่อยกับตะกี้บ่เคยกินเดี๋ยวนี้แซ่บได้
ทานข้าวเช้ากัน
โอ้ยกินข้าวหอมแก้มไปพร้อมมาเลยพี่น้องเอ้ย น่าเบื่อได้บาดเนี่ย ตั้งไว้นี่
น่ะติ๊บเขามันอยู่ไกลเนาะก็ได้เอื้อมมาแล้วเนาะเอาว่าไปซ้องติ๊บน่ะจะสิเอื้อมตกติ๊บเขา
มี
เออ
เขาบอกว่านี่นะถ้าสองผัวเมียน่ะกินด้วยกันนะไม่ให้จกสองตีบ
อ้าว
ให้จกตีบเดียวกันมันจะได้รัก
เออ
อ้าว
กันเออเขาก็เลย
เมื่อกี้เขาจกเขาก็
นั่นแหละคอยก็เลยเอา
สี่แล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม
มาให้อันเดียว
คอยเซ่
เสือพาไปนะครับ
อย่ามันขลำ
มาเด้อมาเด้อทานข้าวเช้าด้วย
อ่ะ
มันยัง
กันนะฮะ
เอาเลย
บาน
โจ
ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะฝนก็หยุด
โอม
โจ
แล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่ ใบใบเนี่ยมะระขี้นก
โอ้ยไปกินสองใบเพิ่น
เพราะอะไรถึงไม่ให้จกข้าวกระติบเดียวกัน
ใบมะละ
จะไม่รักกันเขาให้รักกันแล้วก็ให้
จริงบอก
ใบฟักไซพี่น้องใบฟักไซ
จกด้วยกันผู้ไทย
เหรอ
ใบมะละนะเนี่ย
ให้จกกล่อง
ภูไทยเหรอ
มัน
ใช่
เดียวกัน
ขมนะแต่ว่าถ้ากิน
ฮะ
ให้
กับป่น
ผู้ไทย
จกกล่อง
มันจะอร่อย
จะได้รักกัน
เดียวกัน
ก็เลยย่าก็เลยให้ติบเดียว
ไม่ให้จกคนละติบให้กินติบเดียวสองคนนะ
สองผัวเมียน่ะนะให้กินด้วย
เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อืม
อ่า
กันให้จกน้ำเดียว
กินข้าว
โอ้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
เป็นพลัมเด้
ขาล้ำขัดกินคนละติบนะ
เป็นแมนด้วยเสียงดัง
มันขลั่มมันน้ำปากกันละ มันขลั่มดูไร
เอายื้อเอาไก่เขาเลยก็ยื้อเอาโลด
โอ้ยเนาะ เป็นแมนเนาะ
ไก่เขาเลยก็ยื้อเอา
ปนปลาทูพี่น้อง
แกงเห็ดเพาะกับจนสิสลายไปละ
ไม่ค่ะทานข้าวค่ะคุณจอยทานข้าวค่ะปนปลาทู
จนสิกลับไปเป็นเห็ดเพาะเก่าละ
แมน ป้าคอยนั่งเบาผู้เดียว นั่งกินข้าวกับคนญี่ปุ่น ตั้งแต่เข้าเจ้าอันข่างมาได้ทำงานแล้วนะมาจอบเบิ่งเลยมาจอบ
มีข้าวสวยไหม
นี่
เบิ่งเลย มาเลยไปถามหาพยพลเนาะ อืมบ่ได้ไปคอยหาผัวใหม่มาเด้อ นี่ว่าเหงา คุณน่ะ
กินทั้งยอด
กินผักพลึกก็ได้ผู้โอ้ย พอแน่ว่าผักไซเอามายังหลายแถบมันก็สิบ่พอกินพี่น้องเลยเพราะว่าเขากินผักเก่งค่ะนะ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
แมนบ่
อืม
ข่อยกะลง
ของสด
อืม
ค่อยกิน
กินน้ำพอดีพอดี
อืม
จะกินจะกินประจำ
ก็บ่ฟังหลาก็
อ่า
เก็บก็จะเก็บรวบเดียวแบบนี้
ปกติ เอาเลย
กินเบิร์ดเสียดาย
ดาด้าเก็บมาก็ไม่ได้เก็บ
คนละอัน
ปลาเก็บผักอย่าเก็บหลายแบบนี้มันคนมันกินบ่ทัน
สงสัยเก็บให้มันครบไปนาทีบางช่วงมันเลยเบิด
เออเก็บ
อ่า
เก็บเอามากินทุกวันใครบอกกินทุกมื้อ
เก็บแล้วมันมันกับสิโป่งไม้ลุงเดี๋ยวมัน
มันปองตัวมืออยู่เหรอ
เอามาออม
โอ้ยปงมันก็บ่ได้ปงยอดยาวไว้แบบนั้น
ไม่ไวปานนั้น
อืม
ไม่ต้องกระเบียอะไรหรอก
หูจักอยู่เหรอ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนั้นอีกหนึ่งนาทีพี่จะมาลงเอาที่
ก่อนก็เกิดอายุก็ไล่เลี่ยเจ้าอยู่นะประดาประดาอายุเท่าไหร่ปีนี้นะ
ให้ลงเลยเหรอ
เออแปด
โหลดเลยเหรอ
ค่ะ ห้า
อายุเท่าไหร่ปีนี้
ห้าสิบสาม
น่ะเจ้าก็เกิดก่อนกันห้าปีเอง อืม
พอเห็นลุงป้ามากินข่อยก็เลยเห็นมันงามข่อยก็
ไม่กินมัน
ข้อยก็บอกอยู่ว่า
เลยเก็บมา
เก็บผักนี่แหละกับเก็บมามื้อละกำทำนี่พอสิบสิบยอดอะมากิน พอมันหลายแล้วมันกินมันบ่เบิดเสียดายมันเด้
มันสิบเบิร์ด
ว่ามันละทางยอดเลย
ทุกคนมากินผักให้หมดวันนี้
มา
อืม
ปูกินแล้ว
พี่แอน
ทุกคนต้องกิน
พี่แอนก็กินได้
กินได้ผักอ่ะ
ผักมันเจอยู่แล้ว
อืม อืม
จ้ะ
มา
อืม
ทุกคนค่ะเข้า
เพราะฉะนั้นผักวัน
เอายา
มาเร็ว
นี้เรามาดูว่า
ชี ยอดอวบยาชี
กินให้หมด
วันนี้เรามีแล้ว เราจะมาแข่งกินผัก
ว้ายขมแล้วนั่น
แข่งกินผักไซพี่น้องเอ้ย
หวาน
ใครบอกให้เก็บมาหลายคุณยากีขอบคุณค่ะ
หวาน
หวาน
ขอบคุณ
กินเถอะ
หลาย
ทุกคนที่ส่งหัวใจให้นะคะ
เป็นยาแก้ไอ
ไม่ขมเลย
เนี่ยมันไม่ได้ขมนะ
เออ
อืม
ไหนลองมาดู
อืม
มาชิมดูมันไม่ได้ขม
อืมลองดู
โอ้ปากของกระใบท่า
แต่อย่าให้เราเยอะได้ไหม
มันสวยแล้วจะเอาไปใช้
ปากกับใบท่าพี่น้องเลย
อ๋ออย่ามันบังเจ้า
นี่นะคะ
ไม่ได้บัง
ไหนๆเก็บมา
บอก
ใบมันกินให้หมดเลย
เต็มถาดอย่างเงี้ย
นี่นะ
ทุกคนต้องมากินให้หมด
ใช่นวลเนิร์ดเอาออกทำไมเนี่ยม้วนไปเลยนั่นแหละนั่นแหละกินเลย
ยาทั้งนั้นแหละ
เอาแล้วทุกคนเริ่มหน้าเริ่มทำหน้าเลิกลักเลิกลักนะคะทุกคน
อ่ะ
หวาน
หวานเป็นลมขมเป็น
กินง่าย
เต็มถาดให้บอกให้เก็บ
ยา
เคยกินไหมยาธาตุอะ
มาหลาย
เออ
ยัดตัวป่าคุณชวนนั่นท่าว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอา
ยาธาตุสี่เคยกินไหม
มาช่วยก่อน
เลย
เอาอะไรชั่วโมงหนึ่งก็เลยเนี่ยครบไปเลยเนี่ย
จ้ำแจ่วอร่อยมาก
อ๋อห้าชั่วโมงมันจะบอกเลยเหรอ
มันจะบอกว่าให้เรา
อ๋อ
เอา
ดีเนาะ
เห็นไหมมันจะมีจิ๊กซอว์ให้เราแบบนี้แล้วเราต้อง
อืม เขากินอย่างนี้เนี่ย เนี่ย เด็ดอย่างนี้เนี่ยแล้วรูด
อืม
ต้องใส่ให้มันสนิท
เลยเนี่ย
นี่นะลุงช่างกินน่าอร่อย
อืมพอไปได้อยู่
ถ้ามันตรงที่มันอ่อนปุ๊บมันก็กินได้หมดเนี่ย
มากเลยเนาะ
พอไปได้กับผักบุ้งอยู่
อ่า นี่เห็นไหมกินมันลุงนี่
อะไร
กินกับป่นนี่อร่อย
เห็นไหมถาดเนี้ย
ไม่พอกินได้กับผักบุ้งอยู่
เรามาดูว่า ผักใส่สิเบิร์ดบอผักใบมะละมา
ไม่หมด
ฮะไม่หมดเหรอ
ไม่หมด เยอะเกิน
ใบมะละจะหมดหรือเปล่านะคะทุกคน
เพิ่งกินครั้งแรก
อันนี้คือเราปลูกเองนะคะปลูกเองเราไม่ได้ไปซื้อเขานะเราปลูกเองเราก็เก็บมาทีเนี้ยพอตอนเก็บเนี่ยมันต้องทำคลิปไปด้วยทีเนี้ยพอทำคลิปมันก็ไม่ครบแปดนาทีสักทีมันก็
ทำคลิปไปเลย
เก็บทั้งสวนเลยทุกคน
เก็บไปเรื่อย
พอเก็บแล้วมันเต็มถาดพอเต็มถาดแล้วก็ มองหน้ากันว่าใครจะกิน
อืม
นะคะทุกคน
อืม
เออ
มองหน้ากันว่าใครจะกิน
ป้าก็พูดถูกเลยนะพี่ดา
เอาจริงๆ
ยอดใหญ่ๆเลย
อืม ต้นสายปลายเหตุมันอยู่ตรงนี้แหละ
เออแต่ถ้าถ้าติดแล้วก็จะอยากกินนะ
อืม
ไอ้พอดีมันมีมันมีน้ำผักบุ้งช่วยเราด้วยไง
มันผักบุ้งช่วยแล้ว
เยอะเกินไง
มันก็เลย กินได้อยู่
ไม่ให้เขาเห็นแล้วเนี่ย
ถ้ากินเล่นๆบอกกินนะ
ไอ้ที่ขมมากๆก็คือ
ฮะ บอสแตกน้ำดอกโอ้ย
ฟ้าทลายโจรอ่ะ
ก็บ่อยากให้สแตกนั่นไหมล่ะเจ้าพดโพ่แท้
ฟ้าทลายโจรเป็นแม่ยา
พอยากกินก็มากินตัวบ่อยากกินแล้วก็แล้วเด้อสร้างว่าแท้
แม่หมูสเต็กอร่อย
ข้อยก็เว้าไปจังซั่นล่ะข้อยก็ชวนซุเจ้ามากินข้าวตามมารยาทไอ้คนบ้านนอกบ้านนาเห็นหน้ากันก็ชวนกินข้าว
หมูสเต็กอร่อยยาชีเจ้าบอบ่ แซ่บได้
หมูสเต็กบ่
นะการสลองสวัสดีค่ะเห็นบ่
โอ้ยเจ้ามีกินนะเจ้าสีใจได้เอ้า
ข่อยน่ะเว้าม่วนๆเวลาเขาส่งหัวใจสีส้มให้ข่อยเออ
เด้เด้เด้ลูก
เจ้าเลยเสียเจอได้
แต่ว่าเวลาคนป่วนมากข่อยก็เว้าแบบ
อืม
คือกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ดีมากดีตอบให้มากก็ให้ตอบตัวเนาะเออ
กินไปเลย หมูสเต็ก
บ่อยากกินก็อย่ามากิน
โอ้มันในตอนมันมันตอนเนาะ
อ๋อกระแซบก็ดีมันเป็นหมูนั่นน่ะหมูสันคอมันน่ะ
สร้างว่าแท้ ข่อยก็บ่ได้บังคับเด้อ มันขมก็อย่ามากินตัวเนาะ
อืม
ผู้เจ้า
เนื้อคอมันนะ
ฮะ
อ๋อ
เอาเว้าหยอกเว้าหยอกไม่ได้ค่ะมากินผักไส้ เพราะว่าหลายคนก็หันหน้าหนีพุ่นล่ะว่ามันขม
แต่ว่าบ้านเฮาว่าเออค่ะ
น้ำแอดมินมากินเนี่ยนะ
ค่ะ
มาเดียบอกแล้วแต่ใช่ค่ะแล้วแต่เนาะแม่นบ่
ทำแบบนี้ค่ะ ไม่เพิ่นจิ้มนิดเดียวเอง
อยากกินก็มาตัวเนาะ
เบิ่งอีทีกะ
จิ้มจิ้มปากไม่ถึง
วาเลนไทน์นะคะ
เบิ่ง
ลิ้น
เบิ่งกินน้ำสิ
แซ่บบ่หมอวราจากว่า
เป็นตาใหญ่นะบางเนี่ยน้อยเดียวบกน้อยเดียว
โอ๊ยก็คิดเบิ่งเอาแล้วกินข้าวกับผักไส้พี่น้องเอ้ย
ซ้ำปลานี่ละ
อันก็คิดเบิ่งเอาล่ะ
โอ
กินข้าวกับ้ใบมะระทุกคนผู้เจ้าว่าแซ่บบ่ซั่นน่ะ
ย
อืมผู้ใดผู้ใดมักขมก็แซ่บอยู่
กระดูกหมูต้อง
เออพ่อปู่แม่ย่าว่าซั่นว่า บ่ได้ ฮะ
พวกก็บอกนี่พวกก็บอก
เฮ้ย
ก็จะปูกระเบื้อง
ถ้าจะบอกว่า เจ้าจะบอกหลายๆไหมดังดังเพราะความซวยของคนอื่นเนี่ย
จดจดเลยกระดูกหมูนะยังยังแต่กระดูกหมู
จดเลยไอ้
ก็ต้องบอกว่า
ของ
เนื้อเนื้อก็
ถ้าถ้าค่อยมองในมุม
ใส่
หมด
ใส่เครื่องเต็มๆเลยเครื่องอ่ะ
ค่อยก็ ดังเพราะโดนใส่ร้ายเนี่ยพวกเจ้าจะรับได้ป่ะ
มีเอฟ
ฮะ
ซี ผ่านพี่เอามาอีก
พวกเจ้ารับได้บ่ ความคิดของพวกเจ้าก็บอกว่าดังเพราะว่าไอ้
ใส่เครื่องเต็มๆเลยทำกินเดเวลา
คนนั้นตายคนนี้ตาย
เอฟซีมาได้ใส่เต็มๆด้วย
ถ้าพวกเจ้าถ้าพวกค่อยบอกว่าดังเพราะค่อยโดนใส่ร้ายเนี่ย
มีอะไรบ้างปีก
พวกเจ้ารับได้ไหม
ปีกปลาย
ฮะ เอาคนละครึ่ง คนละครึ่ง
เออไม่เอาแว่นตาก็เขาละไม่
มาในบ้าน
นะคนเรา
เห็น
ปีกปลายกับถ้าปีกปลายกับไอ้นี่นะ
มันต้องเผื่อใจไว้ด้วย อย่าบอกหายเดี๋ยวข่อยเอาปักไส้ให้กินได้
เขาเรียกไอ้ เศษเนื้อไก่อะไก่เศษอะที่เป็นเป็นหนังเป็นอะไรที่มันเขาตักเป็นขีดเป็นอะไรขายนะเป็นกิโลน่ะ
ป้าแตกบอกมันขม จับไปจับมากิน
เนื้อเศษมันอะ
เอาเอาแบบนั้นบอก
เอาแบบนั้นมาลวก เวลาใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่มันคนก็ชอบก๋วยเตี๋ยว
แต่อร่อยนะมันแปลกแล้วมันไม่ขมเท่าไหร่มันมันมัน
ใช่
น้ำมันพอ
มันย่ำฝน
ย่ำฝน
ย่ำฝน
นะเนี่ยฝนบอก
อ่า
เออ
อ๋อ
มันไม่น่าว่าปกติตอนแรกเรา
หน้าฝนมันจะ
ใบมะระหน้าฝนมันไม่
กินขมขม
ย่ำแรงขม
ขม
มันไม่ขม
กว่านี้อีก
อืม
เออนั่นแหละกินใบแรกนั่นน่ะ
ใบเวลาหน้าฝนอะไรมันเลยมีขม
อืม ปภาษาพูไทยเนี่ยแซ่บค่ะไม่ได้ค่ะมากินปลาทูค่ะ
เอา
ป่นปลาทูพี่น้องป่นปลาทูแซ่บแซ่บ
ไถแล้วก็เฮ็ดข้ามมาบวบเนาะ
แจ้วแจ้วแจ้วปลาทู
ปลูกข้ามมาบวบพร้อมเนาะ
เออแจ่วปลาทู
เด็ดยอดมันกินเนาะลวกกินน้ำมันกินยอดมันเนาะ
อืม
เฮ็ดข้าง
แม่น อันนี้ผักสไลด์บ้านเฮาผักผักไม่แม่นผักสไลด์พันธุ์นะนะผักสไลด์
อืม
สไลด์เขาเรียก
ขี้นก
กินมะระใช่
ลูก
มะระขี้นก
ค่ะ
น้อยๆนะ
มันจะมีมะระมะระขี้นกกับมะระมันจะมีมะระไอ้ลูกใหญ่ๆเขาเรียกมะระอะไรนะมะระหวานบ่
มะระหวาน
มะละหวาน
มะระใหญ่เรียกมะระหวาน
อันนั้นก็กินยอดมันได้
ที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรประมาณนี้แต่นี่คือมะระขี้นกนะคะทุกคน
ยอดได้เนาะ ลูกไปปั้นเธอนะเด้อ ป้าดาบอกเฮ้ยเจ้าไปปั้นเธอเลยเอ็ดแปลงพักทั้งเทิงบ่นะมันมันเอ็ด
เอาใบมันก็จะค่อนข้างขมแต่ว่า ถ้าเป็นหน้าฝนลุงบอกว่ามันไม่ขม
เจ้า
เออ
เท่าไหร่
ไปปั้น
ต้องต้อง
จริงๆ
ไปไทยเธอ
ต้องไถซะก่อนต้อง
ไม่ค่อยขมมาก
อ่ามัน
ไถซะก่อน
ไทยแล้ว
ขม
อืม
ก็ปั้นแล้วแล้ว
ไม่ขมนะกินได้
ปุ๊นะเนาะ
นะคะ
ทอดหรือใส่ไฟไว้เสียก่อน
อืม
อืม
คุณสุนันทาบอกได้ดีเพราะความดีความ
ปูใส่ไฟให้บอก
ฮะสายไฟนั่นเด้ยัง
อดทน ขอบคุณค่ะคุณสุนันทาเมียนบอกคนเรามันก็ต้อง อย่าไปมองอะไรมุมเดียว
สายไฟที่เราเสียบ
ถ้าคุณกล้าพูดอย่างนั้นน่ะเราก็พูดในมุมของเรา
ตรงไหนอีกปั่นตรงไหนฝั่งไหน
มัน
ปั้น
น้อย
ก็
อันมองอัน
เนึงน้อยเนึง
ส่วนผักเน่านั่นเด
แล้วแต่มุมของแต่ละคนด้วยนะคะ
้
โอ้บ่เป็นหยังอันนั้นน่ะบ่ต้องปลูกอันนั้นน่ะ
คุณวรรณา
บอก
ลุงเก๋สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้พูดหลายพูดสักน้อยเดี๋ยวทางนี้
ทักทายทุกคนนะคะคุณน้อยด้วย
อ่านั่นน่ะๆพุ่นน่ะจะสิปลูกซำเลอเลยนี่นะ
มาเด้อค่ะกินข้าวเช้า
ฝั่งนั้นกันละนะอะไรเด้อ
ปนปลาทูกับหยอดผักใส่
เฮ้ย
ผู้ใดล่ะ ผู้โลด
ถ้าหากว่าภาษาผู้ไทยเขาจะบอกว่า
อะไรที่เจ้าปลูกทุกอย่างกินได้แล้ว
มา อ่า เขาเรียกว่า
อะไรคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้
ใบมะระภาษากลางเรียกใบมะระใช่ไหมภาษาอีสานเขาเรียกผักไซผักไซถ้าภาษาภาษาผู้ไทย
เอา ดำริของพระองค์ท่านมาทำมามามาพาพระเจ้าทำอ่ะ
จบแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ผักสไลด์
กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินได้น่ะ
ภาษาผู้ไทยก็จะบอกว่าผักสไล อืมภาษาผู้ไทยก็บอกมาเด้อกินผักสไล
แต่ละนิดละหน่อยกินมันก็
เออ
อืม
ครบ
เป็นบอ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
ภาษากลางเขาเรียกภาษา
ทั้งนาประดาทั้งนา
หน้า สวัสดีค่ะ
ภาษากลางเรียกใบมะระ
ทั้งนาเพิ่นเฮาน่ะนะพูดได้เบิด
นะคะภาษาอีสานเรียกผักไซ
แล้วแต่สวนเพื่อสวนมัน
เบิด เดี๋ยวก็ละปั่นนะพูดมองพูดนะ
แต่ภาษาผู้ไทยเขาเรียก
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ผักสไล
ก็ขอจบคลิปลงแต่
เดี๋ยวก็ละท้ายให้
ผัก
เพียงเท่านี้
มองมัน
สไลพี่น้อง
นะคะสวัสดีค่ะ